ส่วนอีกหนึ่งประเด็นนะครับถัดมาเลยต่อเนื่องกันจากค่าย เจ วาย พี Entertainment ก็ได้แถลงว่า Jay หรือว่าพัคแจฮยองก็ได้อำลาค่ายแล้วก็วง เดย์ซิกซ์ ปิดฉากการร่วมงานกัน หก ปีอย่างเป็นทางการ ตั้งแต่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาสวนทางกันเลยนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยไม่นานทางตัวศิลปินหรือว่า Jay เนี่ยครับได้แจ้งกับทางแฟนๆแบบว่าพวกเขาจะพักกิจกรรมวงเป็นการชั่วคราวเท่านั้นเอง จากตรงนี้แฟนๆก็เลยต้องการความชัดเจนว่าตกว่าตกลงแล้วเนี่ยมันยังไงกันแน่ซึ่งเรื่องนี้ตัวเจนะครับก็ได้ตอบคำถามแฟนๆระหว่างการไลฟ์เมื่อวานนี้ว่าเป็นการพูดคุยกันกับเพื่อนร่วมวง บอกว่าแฟนๆเนี่ยจะได้เห็นพวกเขากลับมาพร้อมหน้ากันแน่ๆแต่ขอให้อดใจรอเพราะตอนนี้ยังมีสมาชิกบางคนเข้ากรมรับใช้ชาติกันอยู่หลังจากนี้จะได้เปิดโต๊ะเจรจากันอีกครั้งหนึ่งซึ่งทางศิลปินนะฮะก็จะเป็นอย่างไรยังไงแฟนๆคงต้องมารอร่วมลุ้นไปพร้อมๆกันครับ ก็มีการเปลี่ยนแปลงกันเยอะแหละในช่วงปลายปีส่วนมากก็จะหมดสัญญากันช่วงนี้แหละประมาณนี้
อ่ะใช่ ถูกต้องนะคะ